ในช่วงนี้เนี่ยจะขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะเพราะว่าจะหยุดยาวหลายคนก็จะขับรถกลับบ้านกลับภูมิลำเนาไงนะคะอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้อย่างเหตุการณ์นี้พาไปที่ลำปางคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาทางตรงอยู่ดีๆปรากฏว่าถูกรถอีกคันเนี่ยกลับรถตัดหน้าเขาก็หักหลบนะคะเพื่อไม่ให้ชนกันแต่ควบคุมรถไม่ได้สุดท้ายแล้วรถพังยับเลยค่ะดูภาพค่ะ
ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะคะก็วิ่งมาตามถนนสายลำปางแจ้ห่มตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางที่จังหวัดลำปางนะคะโอ้ยเนี่ยมันแบบ เต็มๆเลยเนาะ
โอ้โฮเกิดขึ้นเร็วมากเลยเนาะ
เนี่ยก็เขาบอกไงอุบัติเหตุเกิดขึ้นเสี้ยววินาทีชีวิตเปลี่ยนนะคะ
ครับ
ถูกรถกระบะกลับรถตัดหน้าก็ต้องหักหลบไม่ให้ชนทำให้รถเนี่ยเสียการควบคุม
ครับ โอ้ดูสิ
คือเบี่ยงไปมาแบบนี้ก่อนจะพุ่งไปชนเข้ากับทางเท้าริมถนนนะคะ
ครับ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มูลนิธิสมาคมกู้ภัยต้นธงชัยลำปางตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็เจอรถเก๋งสีเทาคันนี้แหละฮะ สภาพด้านหน้าพังเสียหาย เศษชิ้นส่วนรถนี่กระจัดกระจายไปทั่วถนน บนทางเท้าหน้าร้านค้าในจุดเกิดเหตุก็เจอมานั่งหินอ่อนแตกเสียหาย เจอชายอายุ สามสิบ ปี ซึ่งเป็นคนขับนะครับ ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลหัวแตก ก็เลยปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะจากการสอบถามผู้บาดเจ็บทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปส่งคุณแม่ที่บ้านนะคะแล้วก็กำลังขับรถเนี่ยไปธุระต่อเมื่อถึงบริเวณจุดเกิดเหตุปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์แล้วก็มีรถกระบะกลับรถตัดหน้าในระยะคือกระชั้นชิดละเบรกไม่ทันจริงๆจึงหักหลบจนรถเสียหลักพุ่งขึ้นไปบนทางเท้าข้างทางชนเข้ากับม้านั่งหินอ่อนเคราะห์ดีค่ะไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงแล้วก็รถไม่ได้พุ่งไปชนบ้านเรือนประชาชนแต่อย่างใดนะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ